คดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ คดีนี้เนี่ยดูเหมือนจะก้ำกึ่งนะจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจ เพราะเมื่อวานตอบไม่ได้ยาวมาก แต่พูดมาคำหนึ่งจนทำให้เราเก็ตประเด็นว่าคุณทักษิณพูดว่าคดีชั้น 14 ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกำลังไต่สวนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ผมไม่เกี่ยวครับ
นั่นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขา
ครับเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ แต่ว่า
อันนี้เรื่อง
เราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เขาถูกรังแก
ครับ
เมื่อพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เลยมองเลยว่าใครถ้าเกิดมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณจริงๆเนี่ยคนที่รับผิดชอบอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพหมอพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจหรือแม้แต่กระทั่งใครก็ตามที่เกี่ยวข้องในกระบวนการรักษาคุณทักษิณอาจจะเป็นคนที่ต้องรับผิดหรือเปล่าถ้าเกิดมีการเอื้อจริงๆนะอันนี้แหละคุณทักษิณตอบว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้ววันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเพิ่งได้รับรายงานมาเพราะเขามีการไต่สวนพยานในส่วนของแพทย์เจ้าของไข้แล้วก็หมอในโรงพยาบาลตำรวจนะแล้วนักข่าวก็รายงานมาล่าสุดว่าแพทย์เจ้าของไข้แพทย์เจ้าของไข้คือหมอโรงพยาบาลตำรวจท่านหนึ่งซึ่งเป็นแพทย์สบ5เนี่ยแพทย์เจ้าของไข้คุณทักษิณเบิกความไปร้องไห้ไปด้วยมีการปาดน้ำตาและที่สำคัญบอกกับศาลว่าก็ทำหน้าที่ในการรักษาคนไข้อย่างเดียวไม่ได้คิดว่าวันนี้จะต้องมาขึ้นศาลก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความกดดันจนถึงขั้นร้องไห้หรือไม่แต่เขาว่ากันว่าการสืบพยานในหลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะเป็นบวกต่อคุณทักษิณเท่าไหร่นักครับคือถึงแม้ไม่เป็นบวกต่อคุณทักษิณเนี่ยแต่คนที่ต้องรับผิดอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือหมอเองเท่านั้นหรือไม่จากการที่เราเห็นการลงโทษของแพทยสภาเนี่ยก็จะเห็นว่าหมอที่เกี่ยวข้อง3รายถูกลงโทษไปแต่ก็ไม่สามารถบอกได้นะฮะว่าคุณทักษิณเป็นผู้ใช้ให้แพทย์เหล่านั้นนะครับเบิกความให้ความเห็นทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่มันเป็นความรับผิดชอบโดยส่วนตัวของผู้ประกอบวิชาชีพจริงๆของแพทยสภาที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นคดีชั้น 14 เนี่ยยังก้ำกึ่งไม่รู้ว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจกันแน่